รู้ข่าวร้อนดาราดังก่อนใครกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวดารา New Plus ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครง่ายๆเพียงกดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม สาม หนึ่ง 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 แล้วโทรออก
มีข่าวว่าเราไปแอบทำให้ไก่พี่มดดำตื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เรื่องที่ว่าไป
เป็นพ่อสื่อให้
เคยคำรับพี่มดดำ <laughs> ก็นิดนึงก็คือหมายความว่าแบบว่าเอ่อพี่มดดำก็คือแบบว่า มีแบบว่าคุยกับริทแล้วก็แบบว่าเอ่อวันนั้นพี่เก่งไปไปร่วมรายการกับพี่มดดำคือไปร่วมรายการอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ไปร่วมกับพี่มดดำแล้วก็เลยพี่พี่มดดำก็ว่าเอ๊ะเนี่ยริทรู้ไหมว่าตอนแรกเนี่ย ฉันไม่เคยรู้เลยนะว่าเก่งมันน่ารักขนาดนี้เนี่ยมันแบบว่ามันเป็นมันเหมือนเป็นลูกคุณหนูแต่เป็นลูกคุณหนูแบบว่าเพย์บอยเพย์บอยกวนๆนะนี่ฉันชอบมันมากเลยฉันกรี๊ดมันมากเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยพี่มดดำก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็เหรออ๋ออ๋อโอเคครับได้แล้วแต่ว่านี่แกช่วยเป็นพ่อสื่อให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยแบบว่าเอ่อไปบอกพี่เก่งให้ว่าพี่เก่งพี่มดดำแอบปลื้มนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบอกให้เฉยๆไม่มีอะไรธรรมดาแต่ว่าปรากฏว่า ข่าวหลุดกระจายไปเรื่อยเลยแบบคนนั้นคนนี้ก็รู้ว่าพี่มดดำชอบพี่เก่งเหรอพี่มดดำชอบพี่เก่งเหรอกระจายไปเรื่อยๆเลยจนว่าเป็น เป็นประเด็นขึ้นมาว่าพี่มดดำแอบแอบปลื้มพี่เก่งอะไรอย่างนี้
แล้วทางเก่งพอรู้แล้วว่าเขามีปฏิกิริยาไงหรือเปล่า
พี่เก่งพอรู้แล้วก็พี่เก่งก็ คือพี่เก่งก็ดีใจนะที่พี่มดดำปลื้มเพราะว่าพี่มดดำไม่ได้หวังจะ อะไรอะไรอย่างนี้พี่เก่งอยู่แล้วไงคือแบบว่าดีใจที่พี่พี่มดดำปลื้มเพราะว่าอย่างน้อยก็คือมีเรียกว่าคนที่แบบว่าโด่งดังในวงการยิ่งเป็นแบบว่าผู้ ผู้เขาเรียกว่าอะไรครับแบบจัดรายการวิทยุอะไรเงี้ยทำรายการอะไรดังๆมาแบบมาปลื้มเราเนี่ยพี่เก่งก็ดีใจใช่อืม
ได้ทำอย่างนี้ทำให้แบบเหมือนมดดำพี่มดดำเขาไม่กล้าสู้หน้าเก่งหรือเปล่าแบบเหมือนก็เขาก็อายอะไรอย่างเงี้ยเราไปตื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ลิศก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่มดดำจะอายหรือเปล่าที่ เวลาไปเจอพี่เก่งนะแต่ก็ ตอนเวลาพี่มดดำเจอเรื่องก็จะแซวๆลิศว่าเนี่ยจะไปพูดทำไมจะไปบอกทำไมคนเขารู้กันหมดบ้านเพราะแกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ว่าลิศมาอะไรอย่างเงี้ย
คือเราหวังดี
แล้วก็หวังดีไงแล้วก็ช่วยธรรมดาก็บอกให้เราบอกให้ว่าเป็นเป็นไปชอบพี่เก่งอะไรก็บอกให้แล้วก็บอกให้ตรงๆธรรมดาไงแต่ปรากฏว่าดันกระจายซะงั้น
คือมันตรงไปหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็
ไม่ไม่มีแบบแอบไปกระซิบกระซิบบอก
ไม่แล้วก็บอก
บอก
วันนั้นอยู่ในรถตู้มีหลายคนด้วยแล้วก็บอกไปตรงๆตรงๆนั่นแหละอืมแล้วคนอื่นก็รู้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 ไปเรื่อยๆอืมแล้วก็ว่าแอบแกล้งแกไงเวลาแบบว่าเอ่อมีมีอะไรที่แบบว่าคุยกันอะไรเงี้ยเราก็แบบจะแอบแกล้งพี่มดดำว่าเอาพลิกเรื่องพี่เก่งเข้ามาพูดอะไรเงี้ยให้แกเล่นๆหยอกกันเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ
อ้าว
มีกระแสข่าวว่าเราแลกเบอร์ให้เขาด้วยอะไรอย่างงี้
เอ่อสำหรับพี่เก่งกับพี่มดดำเหรอไม่ไม่ไม่ได้แลกเลยไม่ได้แลกเลยเพราะว่าเอ่อเรียกว่าไงคือคิดว่าเขาน่าจะเจอกันตามงานและลิไม่รู้ด้วยนะว่าเขามีเบอร์หรือมีพินกันไหมแต่ว่าเขาเคยไปอัดรายการด้วยกันอยู่แล้วน่าจะเจอกันน่าจะได้คุยกันอยู่แล้วอืม
พี่ ใช่ อืมจากตรงนี้มีคนบอกให้เรามาเป็นพ่อสื่อให้จับคู่ให้ใครอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ในเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่มีนะครับไม่ได้มีคือไม่ได้ตั้งใจทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อหรือว่าเป็นคนที่จะไปเป็นกรรมกรรมเทพยิงลูกศรสื่อรักให้ใครไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบังเอิญว่า มัน <laughs> พี่มดดำก็รู้จักกับริทไงก็เลยว่ายังไม่สนิทยังไม่สนิทกับพี่เก่งเท่าริทก็เลยว่าให้ริทไปพูดให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
สื่อรักอย่าง
แต่ตามจริงมันเป็นแนวขำๆมากกว่านะครับไม่ใช่แนวแบบว่าจริงจังหรือว่า หรือว่าแบบว่าพี่มดดำตั้งใจจะเอาจริงอะไรเงี้ยคือเป็นแนวขำๆ
ออกแนวแบบถ้าได้ก็ดีหรือเปล่าพี่มดดำ
อืม เอ่อ ก็ ถ้าได้ก็ดีแต่ว่าคือก็เล่นๆอ่ะ <laughs> ก็เล่นๆก็เล่นๆก็เล่นๆกัน
สื่อรักของสื่อรักให้คนอื่นอย่างนี้เรื่องหัวใจตัวเองนะคะเป็นไงบ้าง
แน่ว่าแล้วต้องเข้าเรื่องนี้ <laughs> ก็ตอนนี้ก็คืออ่าตลอดทั้งวันก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้คือทำงานหนักมากทำงานแบบว่าทุกวันเลยแล้วก็ ตั้งแต่เช้าถึงถึงถึงดึกเลยแหละถึงดึกเลยก็กลับบ้านดึกทุกวันอะไรเงี้ยก็ไม่ เวลาเดินห้างยังไม่มีเลยอ่ะตอนนี้เวลาเดินห้างยังไม่มีเลยอยากไปอยากไปซื้อของบ้างอยากไปเที่ยวบ้างก็ยังไม่ค่อยมีแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เรามีงานทำเราก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำเราก็ดีใจที่ได้ทำงานตรงนี้ครับ
ตั้งแต่ออกจากบ้านเดอะสตาร์มาเราได้มีวันพักผ่อนยาวๆอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ครับ วันที่พักผ่อนยาวๆก็ ก็ถ้าเอาตรงๆนะครับ ก็จะมีช่วงที่เขาปิด ปิดไอ้นั่นอะ ปิดที่ว่าเกิดบ้านเมืองวุ่นวายเขาก็ปิดกันหลายๆวันก็จะมีวันนั้นแหละที่ได้พักผ่อนแต่เราก็ต้องอยู่ห้องออกไปไหนไม่ได้อยู่ดีอืมใช่แล้วที่เหลือก็ทำงานตลอด
แล้วตอนนี้นอกจากทำเพลงซิทคอม
ครับ
มีโปรเจกต์อะไรที่จะทำกับใครอะไรอีกไหม
อ๋อตอนนี้ก็นอกจากเพลงกับซิทคอมใช่ไหมครับก็มีโปรเจกต์เข้ามาพอรับทราบโปรเจกต์บ้างแต่ว่าตอนนี้ยังต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่าเป็นคิดว่างานก็คงจะหลากหลายมากขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะครับเพราะว่าเด็กก็จะกำลังตอนนี้คืออยู่ในช่วงของเรียน acting แล้วก็เรียนเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะทำงานแบบโปรเจกต์หน้าๆที่มันกว้างออกไปแล้วก็หลากหลายออกไปก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็นี่ก็อดทนสู้แล้วก็ตั้งใจสู้อย่างเดียวนะครับอยากให้ทุกคนได้ชมผลงานของริทกันครับ
อย่างโตโน่เขามีละครเวทีไปแล้วเราจะมีแบบละครลงแบบ
ครับ ครับ อ่าละครเหรอครับก็สำหรับละครทีวีอย่างนี้ใช่ไหมอ่าละครทีวีก็ต้องรอลุ้นกันนะครับเพราะว่าอ่า เรียกว่าไงก็คือ ได้เรียน acting ก็คงมีลุ้นบ้างแต่ว่าก็อยากให้ลุ้นกันว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไรเล่นกับใครแล้วก็ยังไงนะครับ
แต่แต่ก็มีแต่มี
อ่าตอนนี้ขออุบไว้ก่อนแล้วกันให้ลุ้นให้ลุ้นให้ลุ้นว่า
ให้ลุ้น
จะได้แบบว่าถ้าเกิดถ้ารู้ว่าได้เล่นปุ๊บเดี๋ยวจะรีบมาบอกเลยแล้วกันอืม
แล้วอย่างละครเวทีล่ะคะ อย่างเรื่องหน้าพี่บอยจะเอาทวีภพมา พี่บอยเรียกไปเข้าไป
ไป casting อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไป cast อะไรปะคะ
อ๋อเรื่องหน้าทวิภพเหรอครับ ไม่ไม่รู้เรื่อง
ละครเวที
ไม่ใช่นะ
ไอ้ละไอ้อะไร
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
โอเคฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงสำหรับคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
อ่าครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตอ่ายี่สิบปีนะครับ Boy Story นะครับก็คอนเสิร์ตนี้ก็คือรวมศิลปินมากหน้าหลายตาเลยของ Exact Scenario นะครับมาเยอะแยะมากมายเลยก็คือพี่บอยนะครับจัดคอนเสิร์ตเต็มๆแล้วก็ให้ทุกคนแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าศิลปินเยอะแยะมากแล้วก็เพลงแบบว่าแต่ละเพลงสุดๆดังๆทั้งนั้นเลยนะครับที่เราคัดมาให้นะครับก็อยากให้มาชมกันเยอะๆนะครับก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ บัตรอาจจะเหลือน้อยแล้วหรือว่าหมดไปแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ติดตามเป็น วี ซี ดี ที่เราจะทำออกมา ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับคนที่ไม่ไม่สามารถซื้อบัตรได้ทันเวลานะครับยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ